สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยเกียร์ธรรมดาขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Avanza เครื่องยนต์ 1.5 แต่เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง 2000 นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2009 นะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยนะคะ ด้านในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะ3แถวนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ 139,000 บาทเท่านั้น มีแอร์ตอนบนด้วยค่ะ ราคาถูกมาก ๆ เลยนะคะ ใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ สภาพดีค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ 139,000 บาทเท่านั้น เครื่องแรงขับดีขับมันมาก ๆ เลยนะคะ เครื่อง 2,000 ค่ะ สภาพดีพร้อมใช้เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เกียร์ธรรมดาขับง่ายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Avanza เครื่องยนต์ 1.5 เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง 2,000 เกียร์ธรรมดาปี 2009 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ